เอาใหม่ฟังไม่ชัดเลยฟังไม่ชัด แต่อันนี้
กูเบนก็มึงอยากได้รูปภาพเลย
ลุงหมีเปิดประตูออกไปดู
ต้น บักต้นมึงอยากได้ตัวไหนกูอยากได้อัน
แต่ไม่มีใครเห็น ยายเช้าจึงขึ้นไปบนบ้านไปจับแมวมาหนึ่งตัวแล้วกลืนลงท้องไปเลย แต่ไม่เห็นมีใคร
กูอยากได้เนี่ยกูอยากได้นี้
มีแต่ตะกร้าใส่ถั่วใบใหญ่
ให้ดักให้ดักดักดัก
แต่แมวก็ไม่กัดนก นกก็ไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตายมันจึงดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้าตายแล้วยายเช้าร้องขึ้น แมวไม่กัดนก
ต่อไปก็มาต่อไปก็มาต่อไปก็มาต่อ
นกไม่จิกตั๊กแตน ตั๊กแตนก็ยังไม่ตายทำยังไงดีล่ะ
เมื่ออีนี่เนี่ยมาถึง มา
ยายเช้าวิ่งไปตามไปถามเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคน
ต่อไปก็เสีย
เพื่อนของยายเช้าบอกให้ยายเช้ากลืนหมาลงไป หมาจะได้กัดแมว แมวจะได้จิก จิก
จากท้องมาเดียวนี่
แก้วที่ แก้วที่
8
แก้วที่
9
แก้วที่
10
เป็นยังไงน้ำท่วมท้องของยายเช้าเลยโอ้โหออกมาหมดเลยเห็นไหม ดื่มน้ำไปตั้ง10แก้ว
ต่อไปก็ปิดปาก
ดังนั้นเวลาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเวลายายเช้าหาวยายเช้าก็จะทำยังไงคะ
ปิดปาก
ปิดปาก เวลายายเช้าหัวเราะยายเช้าก็จะเอามือทำยังไงคะ ปิดปากเพราะว่าถ้าเกิดยายเช้ากลืนตั๊กแตนอีกตั๊กแตนมันจะไปดิ้นยังไงกระดุกกระดิกกระดอกกระแดก อยู่ในท้องของยายเช้า กลัวไหมกลัวไปเข้า